ไกด์เพลง ยอมใจผู้ชายเฮงซวย ก็ยอมใจแล้วทุกอย่าง ก็บ่อยากขวางทางใจของอ้าย เฮ็ดดีส่ำใด อ้ายก็บ่เห็นค่า น้ำตาจนกลั้นบ่ไหว มาเหลือใจตัวเองแท้ว่า เบิดคำสิเว้ากับคนบ่เห็นค่าจบสาฮักเฮา คำเว้าเพิ่นเอาแต่ใจ ขัดเพิ่นบ่ได้ยามเว้าออกมา ขืนอยู่ต่อไปก็มีแต่ปัญหา คือว่าละน้อ ออกหาเลาะหาเล่นหาเที่ยว ปล่อยเฮาอยู่ผู้เดียวบ่เคยคิดสิมาสนใจ เว้าก็เว้าบ่ได้กล่าวแต่ใจเจ้าของ จนน้ำตาน้องไหลล่องลงสองแก้ม แถมยังเว้าเสียแทง หมดแรงกับความฮักเขา ออกหาเลาะหาเล่นหา เที่ยว ปล่อยเฮาอยู่ผู้เดียวบ่เคยคิดสิมาสนใจ เว้าก็เว้าบ่ได้กล่าวแต่ใจเจ้าของ จนน้ำตาน้องไหลล่องลงสองแก้ม แถมยังเว้าเสียแทง หมดแรงกับความฮักเฮา ก็ยอมใจแล้วทุกอย่าง มองบ่เห็นทางที่จะไป ต่อ จบกันส่ำนี้ละเนาะบ่อยากเว้าหยังหลาย กับผู้ชายเฮงซวย ออกหาเลาะหาเล่นหา เที่ยว ปล่อยเฮาอยู่ผู้เดียวบ่เคยคิดสิมาสนใจ เว้าก็เว้าบ่ได้กล่าวแต่ใจเจ้าของ จนน้ำตาน้องไหลล่องลงสองแก้ม แถมยังเว้าเสียแทง หมดแรงกับความฮักเฮา แถมยังเว้าเสียแทง อ่อนแหงกับผู้ชายเฮงซวย